วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม
สิบ่แท้อยู่หรือ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามกันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณจุดข้างหน้าของศาลาวัดที่สวยงามอลังการมากนะคะทุกคน ข้างหน้าศาลาจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่บริเวณข้างหน้านะคะ เป็นจุดที่ไว้ให้คนมากราบไหว้บูชาจุดธูปเทียนนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น
สิบ่แท้อยู่หรือ
ศาลาที่อลังการมากนะคะ เสาศาลาคือสามคนโอบนะคะ ใหญ่มาก ซึ่งภายในก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรมั่งนะคะ เสา เสาใหญ่มากนะคะ ประทับใจมาก ดูบันได แต่ละขั้นคืออลังการมากนะคะ ทั้งลวดลาย การประดับตกแต่งสวยงามอลังการมากนะคะ ตื่นตาตื่นใจมาก เสาศาลาแบบเรียงกัน อลังการมากๆนะคะทุกคน แล้วด้านข้างก็จะเป็นอีกศาลาหนึ่งที่สวยมากๆเหมือนกันนะคะ คือวัดนี้จะเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจทุกจุดนะคะ เดินไปจุดไหนก็จะสวยมาก สวยมากๆ แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ใครที่มาจังหวัดมหาสารคามไม่ควรพลาดมาวัดนี้กันนะคะทุกคน เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะคะ
ไม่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 
ยกเว้นจากพื้นข้างล่างตรงนี้นะจ๊ะ จะเป็นปูเหมือนกระเบื้องเหมือนหินอ่อนอะไรจะประมาณนี้นะคะ แต่ศาลาประดับไปด้วยไม้นะคะ เป็นไม้ทั้งหมดนะคะ รอบๆศาลาก็จะมีพระพุทธรูปตั้งเรียงรายอยู่ด้านข้างตรงนั้นนะคะ เรามีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปดูรอบๆตรงนั้นนะคะ ถ่ายจากภาพมุมไกลๆมาให้ชมกันนะคะทุกคน สวยงามทุกจุดเลยนะคะ นี่โคมไฟก็สวยมากๆเหมือนกันนะคะ เสาศาลาวัดคือเยอะมากนะคะ เรียงกันเรียงรายแบบนับไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เสาศาลาคือเยอะอลังการมากๆจริงๆ แล้วก็เป็นเสาที่ต้นใหญ่มากๆนะคะ จะเน้นให้ดูตรงเสาศาลานะคะ เยอะมาก ขึ้นไปข้างบนคือไม่สะเทือนเลยนะคะ เป็นไม้ทั้งหลังแต่แข็งแรงมากๆนะคะ บันไดก็ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ เราจะพาขึ้นไปชมด้านในกันนะคะ ไปกราบพระกันค่ะ ลวดลายแกะสลักสวยงามมากนะคะ ประดับไปด้วยโคมไฟสุดสวยอลังการมากนะคะ จุดข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้ประชาชนไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้สักการะนะคะ องค์พระพุทธรูปด้านในแต่ว่าไม่สามารถจุดธูปเทียนได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ฝากนะ
ขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ